ไม่อย่างนี้เมื่อคืนเห็นบอสบอยสอนคลิปสอนเอ่อสอนตลกไหมเด็กมันก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แม่มันวันนี้มันได้เงินหลายมันก็เลยห่าวครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นดอกแม่เพิ่นใหญ่แล้วเอามาฟังเลี้ยงเฮาดีกว่าสนามหนึ่งหมื่นไร่นะครับวันนี้เตยลงไปพี่น้องตีลังกาลงไปนะครับเอาเบ็ดมาพร้อมเด้อมื้อแลงนะครับอยู่ตีทงหน้านี่มองจุดบังไฟเพิ่นใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วพ่อเฒ่าจังบ่ขาเจ้าฝนตกมากก็บ่มีหม่องหลบเด้อเตรียมเสียกันฝนมาพร้อมสวัสดีเจหนูสาแก้วสนามเหมาะเกินนะครับสวัสดีพี่น้องมันมีแต่คนโทรมาแม่เวลาบนนไลฟ์สดมันก็เลยตัดหลุดเนาะแชร์ไหมสวัสดีแม่สาวนิชครับเล่นอยู่ที่บ้านเชียงใหม่ครับตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดรู้สึกว่าห่างจากอำเภอตัวอำเภอประมาณสี่โลบ่บ้านสนามมองเพิ่นจุดบั้งไฟนี่โอ้จังแม่นดีอีหลีจังแม่นเลิศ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 สวัสดีแม่วัชรีบ่นนคนเว้าม่วนอุดรสิตกห้ามบ่น้อมื้ออื่นเนาะสวัสดีแม่ทองใบครับขอให้ปลอดฝนครับแต่มันสิปลอดบ่ปลอดแล้วแม่มันเป็นหน้าฝนเนาะอิหยังก็อ้าย
ไข่ทรงเครื่องบ่ครับ เอาสังขยากับไข่ทรงเครื่องครับ
โอริโอกินบ่นี่คือบ่ต้มใส่งัวมาขายหำเอามันแนวแบบนี้มันสิกินกับข้าวได้ติต้มใส่งัวแหม
โอ้ย
งานเก็บบัตรเพิ่นจ้างมาเก็บบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเบิ่งฮอดตีสองเล่นหนึ่งทุ่มเลิกเลิกตีสองเด้อแม่นะครับเอาฟ้าวมาฟ้าวมามื้อนี้ซ้อขึ้นแต่เว้นพร้อมคืนคนหลายบ่จ้าบ่นนคิดว่า หนึ่งพัน กว่าคนไปไปจ้าใกล้ๆแม่รัตนามามาแม่มายามข่อยพร้อมกินบ่หั่นสังขยาอันนี้หยัง